สวัสดีค่ะ นางสาวมุกดารักขันแสงนะคะ รหัสพนักงาน 556295 นะคะ PC Samsung ประจำสาขา Banana Market Village หัวหินนะคะ วันนี้นะคะเรา จะมานำเสนอนะคะ โปรโมชั่นนะคะของตัวซีรีส์น้องใหม่ของเรานะคะ Galaxy A53 เก่งไม่กักของเรานะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆอะไรมานำเสนอนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปนำเสนอโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของ A53 กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าสมาร์ทโฟนเก่งไม่กักตัวนี้นะคะ มีอะไรเป็นพิเศษบ้างนะคะ แน่นอนเลยค่ะตัวนี้นะคะ Galaxy A53 นะคะ สมาร์ทโฟนเก่งไม่กักของเรานะคะ เก่งที่1นะคะ ก็คือเก่งเรื่องกล้องนะคะ ตัวกล้องนะคะ ลูกค้าจะให้ความละเอียดมาถึง 64 ล้านพิกเซลนะคะ 64 ล้านพิกเซลนี้นะคะ มีเลนส์ OIS กันสั่นมาให้ด้วยนะคะ สามารถถ่ายชัดทุกรายละเอียดนะคะ ทั้งพื้นที่ที่มีแสงน้อยนะคะ หรือว่าพื้นที่ที่มีแสงมาก ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถถ่ายวิดีโอนะคะ กันสั่นได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบวิดีโอกันสั่นของเรานะคะ จากการถ่ายวิดีโอที่มีถ่ายไว้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการที่ถ่ายวิดีโอกันสั่นไว้แล้วนะคะ นี่จะเป็น วิดีโอจาก Galaxy A53 5G นะคะ ลูกค้าสังเกตดูนะคะ เวลาถ่ายนะคะ นี่รถกำลังขึ้นเนินนะคะ สังเกตดูทางนี้จะไม่สั่นเลยนะคะ เพราะเรามี ตัวกันสั่นเซ็นเซอร์กันสั่นมาให้นะคะค่ะตัวนี้ก็จะสั่นมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์กันสั่นนะคะ แล้วก็สังเกตดูนะคะวิดีโอเนี่ยค่ะจะเป็นวิดีโอถ่ายตอนกลางคืนนะคะ ตัวนี้จะสว่างกว่านะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ แสงนะคะจะมืดกว่านะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะไม่ได้มี ความเก่งแค่เรื่องการถ่ายวิดีโอนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ตอนนี้ค่ะเรายังสามารถมีโหมดลบวัตถุนะคะ ที่เราสามารถลบวัตถุง่าย ๆเลยนะคะ เพียงแค่ใช้มือจิ้มนะคะ วิธีการนะคะ สมมุติว่าเราไปถ่ายภาพนะคะ ลูกค้าเนี่ยเราไปถ่ายภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้แต่เราอ่ะอยากอยู่ในเฟรมแค่คนเดียวนะคะ เราสามารถลบ สิ่งที่เราไม่ต้องการได้เลยนะคะ เพียงแค่เราใช้มือจิ้มโดยกดไปที่ปากกาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ในส่วนของจุด3จุดนะคะ ข้างๆตรงนี้เราก็กดไปที่ลบวัตถุนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถเลือกจิ้ม คนที่เราไม่ต้องการนะคะ ได้เลยแล้วก็กดลบ แบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ คนข้างๆก็จะหายไปเลย แบบเรียบเนียนเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถกดเซฟได้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ลูกค้า ในกรณีที่เราถ่ายภาพนะคะ จากภาพถ่ายเก่าๆ หรือภาพถ่ายเบลอๆแบบนี้นะคะ เราสามารถปรับความละเอียดของภาพได้นะคะ โดยใช้ โปรแกรมในมือถือของเราเลยนะคะ ไม่ต้องโหลดแอปใดๆมาเพิ่มเลยนะคะ ถ้าลูกค้ามีภาพเก่าๆแบบนี้นะคะ ถ่ายอยู่นะคะ ซึ่งมันไม่ชัดหรือว่ามันมืดมันมัวนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกไปที่รูปภาพได้เลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ จุด3จุดข้างๆนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Remaster รูปภาพค่ะ Remaster รูปภาพแล้วก็รอให้ ตัวโปรแกรมมันประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะวิเคราะห์มาให้ว่าการเนี่ยก่อนและหลังนะคะ ในการ remaster รูปภาพมันแตกต่างกันยังไงเห็นไหมคะก่อนมันจะเบลอๆนะคะ ภาพผู้หญิงคนนี้จะเบลอนะคะ แต่ว่า หลังเนี่ยจะชัดเจนขึ้นแบบนี้เลยนะคะซูมชัดๆนี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะสมาร์ทโฟนของเรายังเก่งเรื่องกันน้ำด้วยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะ ใช้งานอยู่แล้วฝนตกนะคะ ลูกค้าค่ะ สามารถนำผ้าค่ะมาเช็ดทำความสะอาดและสามารถใช้งานต่อได้เลย เพราะว่าตัว Galaxy A53 ของเราตัวนี้นะคะ มีระดับการกันน้ำมาให้เป็น IP67 นะคะ กันน้ำลึกได้ 1 เมตรนะคะ กันฝุ่นได้อีก 100% เลยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะตัวนี้นะคะยังเป็น CPU ตัวใหม่ค่ะ เล็กเร็วแล้วก็ประหยัดพลังงานนะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับ CPU Exynos นะคะ 1280 นะคะ ระบบปฏิบัติการ 5 นาโนเมตรค่ะ เล็กแล้วก็เร็วแล้วก็ประหยัดพลังงาน พร้อมด้วยหน้าจอนะคะ refresh rate 120 Hz นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงหรือสายเกมเมอร์นะคะ สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลไม่กระตุกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ให้แบตเตอรี่มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ ชาร์จแบตเร็วนะคะ รองรับ fast charge ถึง 25 วัตต์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล้องไปแล้วแบตไปแล้วนะคะ การกันน้ำกันฝุ่นไปแล้วนะคะ มาถึงในส่วนของโปรโมชั่น A53 ของเราตัวนี้นะคะ ราคาปกตินะคะจะอยู่ที่ 14,499 บาทนะคะ วันนี้นะคะลดพิเศษให้ลูกค้าเลยนะคะ 1,500 บาทนะคะ จะเหลืออยู่ที่ 12,999 บาทนะคะ 12,999 บาทตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถผ่อนชำระนะคะ 0% 10 เดือนได้นะคะ ก็ตกผ่อนเดือนละ 1,299 บาทเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าลูกค้ามีเครื่องเก่ามา turn นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สามารถมา turn รับส่วนลดได้นะคะ ที่หน้าร้านเลย อันนี้สมมุตินะคะ ลูกค้ามีOppo Reno 5 5G อยู่นะคะ ก็สามารถนำมา turn ได้ Oppo Reno 5 5G ตอนนี้ราคาอยู่โดยประมาณนะคะ อยู่ที่ 4,500 บาทนะคะ ก็ลบไปอีก 4,500 บาทนะคะ จะเหลือค่าเครื่องอยู่ที่ 8,499 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อน 0% 10 เดือนก็ตกเดือนละ 849 บาท หรือถ้าลูกค้าเอาเครื่องมา turn แล้ว เหลือ 8,499 ลูกค้านะคะ อยากย้ายค่ายเบอร์เดิมหรือเปิดเบอร์ใหม่นะคะ รับส่วนลดเพิ่มอีกที่นี่ก็จะมีส่วนลดเพิ่มมาอีก 5,500 บาทนะคะ 5,500 บาทนี้ใช้แพ็กเกจ 699 นะคะ เน็ต 50 กิกโทร 300 นาทีนะคะ เครื่องจาก 8,499 นะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ 2,999 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าออกเครื่องราคา 4,499 วันนี้ลูกค้าจ่ายแค่ 2,999 บาทเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นยังได้เป็นในส่วนของประกันหน้าจอแตก 1 ปี ประกันตัวเครื่อง 2 ปีซอฟต์แวร์อีก 5 ปีนะคะ พร้อมของแถมนะคะ มากมายจากทางหน้าร้านไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะ เครื่องดูดฝุ่นลำโพงบลูทูธนะคะ power bank นะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะได้มือถือ 5G ในราคาที่ถูกที่สุดและคุ้มค่าที่สุดนะคะ กับทาง Banana สาขาใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ